มาชม เขื่อน ปากห้วยขอนแก่นนี่นะตรงนี้แหละปากห้วยขอนแก่น ตรงนี้เป็นฝายที่ว่า ฝายน้ำล้นอยู่ใต้สะพานเนี่ยนะ อาจจะต่ำเกินไป ฝายมันต่ำเกินทำให้น้ำหลากออกมาเยอะ ถ้าน้ำไหลออกจากเขื่อนเยอะประมาณนี้เนี่ยเป็นอันตราย <laughs> อันตรายต่อผู้อยู่ข้างล่างนี่ดิแต่ว่ามันก็ถ้าดูเป็นน้ำตกนี่มันก็งามดีเหมือนกันถ้าข้างล่างไม่เป็น ไม่อันตรายไม่ท่วมนี่นะมันก็ดูสวยงามนี่ แต่ถ้ามาดูอย่างนี้แล้วมัน ปริมาณ น้ำ ล้นสปริงเวย์หรือล้นฝายเนี่ยเยอะเกิน คือทางอ่างเขาควบคุมน้ำไม่ได้ว่างั้นเถอะพูดตรงๆว่าทางอ่างเขาควบคุมน้ำไม่ได้เพราะมันล้นฝาย มันเป็นฝายน้ำล้น ข้างล่างก็เลยต้อง รับความ เดือดร้อนทาง ภัยพิบัติภัยน้ำท่วมนะโดนที่หล่มในหลายครั้ง4 ครั้ง 5 ครั้งนะคือฝนทางนี้มันตกหนัก ฝนตกหนักทางนี้ก็ต้องระบาย แต่อย่างนี้มันเกินควบคุมแล้วน้ำล้นฝายเนี่ย การระบายน้ำเขาระบายทางนู้น ตรงนี้ก็คือ มันน้ำล้นออกเยอะขนาดนี้มันก็น่ากลัวนะ